พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ธัมมัง สรณัง คัจฉา มิ สังฆัง สรณัง คัจฉา มิ
ขอเชิญร่วมสร้างพระอุโบสถ
วัดป่านาคำ จังหวัดมุกดาหาร
โดยชมรมคุณครูเก่า โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย
ขอเชิญเช่าเหรียญ
มาปางนาคปก หลวงปู่ศิลา จังหวัดกาฬสินธุ์ เขียนยันต์รุ่นพระพุทธเจ้าสิบหกพระองค์
แบบนี้
สมเด็จเจ้าคุณธงชัย
ปลุกเสกผ้ายันต์ให้เช่าด้วย และมีพระพุทธรูปให้เช่าด้วย
มาร่วมกันสร้างโบสถ์กันครับ